สรุปแล้วทุกคนก็เห็นใช่ไหมคะรวมทั้งรวมทั้งตัวจำเลยคดีน้องชมพู่ก็เห็นใช่ไหมว่าคนที่ก่อความเดือดร้อนให้ทั้งตัวจำเลยแล้วก็ตัวโจทก์คดีน้องชมพู่คือใครนะสรุปแล้วไอ้สองคนนี้มันสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งฝั่งดงดอกแล้วก็ฝั่งกกอกนะคะนะถ้าคุณไม่ร่วมมือกันกำจัดไอ้สองคนนี้ ตอนนี้วันนี้นะไอ้นี่มันจะสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งคุณแล้วก็ฉันได้อีกเยอะแยะมากมายรวมทั้งชาวบ้านที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย ความบาดหมางส่วนตัวแม่สาไม่พักนะคะไอ้เรื่องความบาดหมางส่วนตัวเรื่องคดีน้องชมพู่สาวิตรีไม่พักนะ แต่มันจะดีมากถ้าพวกเธอก็ออกมาช่วยกันกำจัดพวกมันด้วยอย่าให้กูต้องฆ่ามันคนเดียวสิอย่าให้กูต้องเชือดมันคนเดียวสิมาช่วยกันเออมันสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งชาวบ้านสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งดงดอกสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งกกอกและทั้งกูด้วยถ้ามึงยังมีจิตสำนึกอยู่มึงทำอะไรมันได้มึงรู้ดีนะพวกเธอสามารถกำจัดมันได้พวกเธอรู้ดีแต่พวกเธอไม่ทำช่วยกันทำสิวะ นะอีกล้วยคนเดียวเนี่ยมันจะทำไหวได้ยังไงถ้าพวกคุณมีความจริงใจจริงถ้าดงดอกมีความจริงใจจริงๆนะ ที่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับไอ้สองคนนี้หรือ ไม่เห็นดีด้วยไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พวกมันทำพวกคุณมีทางที่กำจัดมันอย่างเช่นการดูดคลิปการอะไรที่พวกมันออกมาหน้าจอได้ นะ ถ้าจริงใจจริงๆถ้าสิ่งที่พูดพวกคุณจริงใจจริงๆมาช่วยกันกำจัดพวกมันสิที่นี่ก็ไม่มีคนเอามัน นะที่ดงดอกก็ไม่มีคนเอามันอยู่แล้วถ้าพวกคุณจริงใจจริงๆนะมาช่วยกันกำจัดสิวะ สร้างความเดือดร้อนให้ทั้งสองฝ่ายหนำซ้ำยังมาสร้างความเดือดร้อนให้หมู่บ้านกกอกนะคนที่สร้างความเดือดร้อนให้กกอกเริ่มต้น เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าผู้นำดงดอกเขาได้พูดอะไรไว้ขนาดพวกเขายังเห็นเลยว่าพวกมันเป็นตัวก่อความเดือดร้อน ช่วยกันกำจัดสิ ถ้าจริงใจจริงๆในสิ่งที่พูดถ้าไม่ได้เห็นดีเห็นงามในสิ่งที่มันทำ มันสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งสองฝ่ายแล้วคนกกอก คือเหมือนกับว่าโดนโดนลูกหลงน่ะนะ ส่วนตัวคือส่วนตัวนะแสมนะไอ้เรื่องความบาดหมางส่วนตัวเรื่องคดีน้องชมพู่คือต่างหากนะ ไม่ใช่ว่ามาพูดแบบนี้แล้วแม่จะต้องไปดีกับเขาหรือจะต้องไปยกโทษให้ในเรื่องของคดีชมพู่มันไม่เกี่ยวกันนะคะแต่ในส่วนที่มันเป็นขยะสังคมที่มันเป็นขยะของทั้งสองฝั่งอยู่ตอนนี้ฝั่งนู้นนะฝั่งดงดอกเขาก็สามารถที่จะกำจัดขยะอันนี้ได้ตัวแม่สาเองก็อยากจะกำจัดขยะอันนี้เหมือนกันที่สร้างความเดือดร้อนให้ทั้งแม่สาแล้วก็ทั้งกกอกนะคะแล้วยังสร้างความเดือดร้อนให้ดงดอกด้วยถ้าคุณไม่ได้เห็นดีเห็นงามในสิ่งที่มันทำคุณก็ควรออกมาช่วยกันกำจัดจริงไหมล่ะ